สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกิ่งอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้กิ่งจะพามาดูรถของทางเพชรยนต์ของเราบ้างนะคะ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้างแล้วก็ รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกิ่งจะพามาชมโดยรอบของบริษัทก่อนนะคะว่าสินค้าของเรามี ตัวเลือกให้ลูกค้าได้เลือกมากมายขนาดไหนนะคะ ไปกันเลย อันนี้จะเป็นสต็อกของเรานะคะ ของเรามีทั้งรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นรุ่นไหนก็สามารถ ติดต่อมาได้หรือจะเข้ามาดูรถที่บริษัทของเราก็ได้นะคะ บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ อันนี้ จะเป็นภาพโดยรวมนะคะ เรามาต่อกันฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ลูกค้าฝั่งนี้จะเป็นรถ Fortuner นะคะ ของเราก็จะมีทั้งตัวใหม่แล้วก็ ที่เป็นตัวปีเก่าเราก็มีนะคะ สภาพยังใหม่ยังสวยอยู่เลยลูกค้า เลขไมล์น้อยมากๆ ราคาดีสุดๆเลย จะเห็นได้ว่าสต็อกของเราแน่นมากๆเลยนะคะ ลูกค้ามีรถให้เลือกหลากหลายแบบเลย พาไปดูตรงโซนด้านหลังนะคะ ของเราก็จะมีทีมฝ่ายช่างที่คอย support ลูกค้าให้อยู่ตลอดนะคะ ท่านใดที่อยากปรึกษาเรื่องไหนก็ทางเราจะมีหลังบ้านให้ตลอดเลย เดี๋ยวจะพาชมโดยรวมกันบ้างนะคะ ของทางเพชรยนต์ของเรานะคะ เราจะมีรถเก๋ง ให้ลูกค้าเลือกหลากหลายเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น วันนี้จะมาแนะนำคร่าวๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจกำลังมองหารถ เก๋งสภาพสวยนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ หรือจะช่องทางติดต่อกิ่งก็ได้ค่ะ โทรมาที่เบอร์ 0820726152 นะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ ชื่อ กิ่งกิ่งรถสวยนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสนใจอยากเข้ามาดูตัวรถก็สามารถเข้ามาได้ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ลูกค้า เขตมินบุรีค่ะ เดินทางสะดวกง่ายมากๆเลยนะคะ ของเราจะอยู่ ใกล้กับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ ลูกค้า อันนี้กิ่งจะมาแจ้งสเปคคร่าวๆนะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัว Vios นะคะ Toyota Vios 3.5e ค่ะ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ถือว่า ยังสวยนะคะลูกค้า ราคาไม่แรงมากสำหรับลูกค้าท่านไหนกำลังมองหา หรือว่า ต้องการรถขนาดเล็กนะคะ และประหยัดน้ำมันต้องเป็นตัวนี้เลย Toyota Vios Toyota Altis นะคะลูกค้า ของเราจะมีทั้งตัว Altis แล้วก็ Vios นะคะลูกค้า สามารถเลือกได้เลย เรามาต่อกันที่รุ่นนี้กันบ้างนะคะ ลูกค้าตัว Toyota Vios 1.5J นะคะ รุ่นนี้ มาพร้อมกับสีที่โดดเด่นอีกหนึ่งสีนะคะ สีออกเป็นสีบอลน้ำตาลนะคะ สวยดุมากมาพร้อมกับตัวแม็กให้แล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบรถสายซิ่งซิ่งนะคะ ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เหมือนกัน ราคาตัวรถอยู่ที่ 345,000 บาทนะคะ ลูกค้าปี 2016 ค่ะสำหรับรุ่นนี้เลขไมล์ก็ถือว่า สวยนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 69,000 นิดๆเอง นะคะ เดี๋ยวจะพามาชมรอบตัว รถบ้างนะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ตัวไฟรถตัวนี้จะเป็นตัวหลอด ไฟหน้านะคะ multi-reflector ค่ะลูกค้า รุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิ่งจะพามาชมคร่าวๆก่อนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวกิ่งจะพามาชมรุ่นรถคันไหนก็ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์ 0820726152 ค่ะ ช่องทาง YouTube ชื่อกิ่งกิ่งรถสวยนะคะ ลูกค้า หรือจะติดตามทางเพจก็ได้ค่ะ ชื่อเพจน้องกิ่งเพชรยนต์นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากมาดูสินค้าจริง หรือว่าอยากมาดูสต็อกสินค้าของเราก็สามารถเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ของเราจะมีรถสต็อกให้ลูกค้าเลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะคะ ลูกค้า ถ้าท่านไหนไม่ชอบเป็นรุ่นนี้ อยากดูเป็นรุ่นอื่นเราก็มีสินค้าให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เป็นสีเทาเข้มตัวนี้ก็มีค่ะ Mazda 2 รุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ลูกค้า ที่เป็นตัวยอดนิยมของเราเลย กิ่งขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของโปรโมชั่นของทางบริษัทในเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดี สามารถออกรถกับเราใช้เงินเพียง 299 บาทนะคะ ลูกค้าดอกเบี้ยถือว่าถูกมากๆเลย เป็นโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพค่ะลูกค้า หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0820726152 ก็ได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะลูกค้า รถของเราจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะคะลูกค้ารถมือสองเกรด A นะคะ สต็อกแน่นๆให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ กิ่งจะพาลูกค้ามาดูรุ่นไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวกิ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ